สภากาชาดไทย กระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงมหาดไทย ผนึกกำลังเปิดโครงการชุดธารน้ำใจ ช่วยเหลือกลุ่มผู้เปราะบางจากภัยพิบัติ
ได้พักผ่อนปรารภพูดคุยอยู่
เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2568 ณ โรงแรมสุโขทัย เทรเชอร์ รีสอร์ท แอนด์ สปา จังหวัดสุโขทัย สภากาชาดไทยร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงมหาดไทย จัดพิธีเปิดโครงการชุดธารน้ำใจสำหรับกลุ่มผู้เปราะบางที่ประสบภัยพิบัติ โดยมีนายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ประธานในพิธี พร้อมด้วยนายนพฤทธิ์ ศิริโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย และนายแพทย์พิชิต ศิริวรรณ รองผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ ร่วมกันเปิดโครงการชุดธารน้ำใจสำหรับกลุ่มผู้เปราะบางที่ประสบภัยพิบัติ การเปิดโครงการครั้งนี้เป็นการอบรมการสาธิตการใช้งานแอปพลิเคชันพ้นภัย ให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.และผู้นำชุมชน เพื่อนำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับบุคคลในชุมชนต่อไป โครงการชุดธารน้ำใจสำหรับกลุ่มเปราะบางที่ประสบภัยพิบัติ มีวัตถุประสงค์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น แก่ผู้ประสบสาธารณภัยในกลุ่มเปราะบาง ได้แก่ผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งมีความต้องการพิเศษแตกต่างจากผู้มีสภาวะร่างกายปกติ สภากาชาดไทยจึงให้ความสำคัญในการพัฒนารูปแบบการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพิ่มเติมจากเดิม ที่แจกจ่ายชุดธารน้ำใจตามรายการมาตรฐาน เพื่อให้ความช่วยเหลือได้ตรงตามความจำเป็นของผู้ประสบภัยมากขึ้น โดยกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับคัดเลือกได้แก่ กลุ่มผู้เปราะบางที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เกิดภัย ที่จะได้รับอนุมัติชุดธารน้ำใจตามรายการมาตรฐาน และได้รับการปักหมุดโดยอสม.ในแอปพลิเคชันพ้นภัยไว้แล้วไม่ต่ำกว่า 1 เดือน จะสามารถเลือกสิ่งของที่มีรายการเพิ่มเติม และจำเป็นต่อการดำรงชีพ ได้ตรงตามความต้องการพิเศษของกลุ่มเปราะบาง โดยความช่วยเหลือของอสม.ผ่านแอปพลิเคชันพ้นภัย ตามรายการที่สภากาชาดไทย และกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกำหนดไว้ล่วงหน้า และผู้ประกอบการจะจัดส่งไปยังพื้นที่ประสบภัย และให้อสม.หรือผู้รับมอบอำนาจจากผู้เปราะบางนำส่งสิ่งของดังกล่าวให้แก่ผู้เปราะบางถึงบ้าน เพื่อให้ความช่วยเหลือรวดเร็ว ทันการใช้งาน ส่งเสริมความร่วมมือ และการมีส่วนร่วมของชุมชน โดยเฉพาะอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ทั้งนี้จะได้ดำเนินการนำร่องใน 4 จังหวัด ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเสนอว่ามีความพร้อมในการปฏิบัติ ได้แก่ จังหวัดสุโขทัย อุบลราชธานี พระนครศรีอยุธยา และสงขลา ก่อนที่จะขยายผลในจังหวัดอื่นๆ ต่อไป
อันนี้เป็นหน้าจอค่ะ ก่อนที่เราจะไปสาธิต